สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วง A b o y s a Cast Game นะ มาต่อกันกับ Assassin's Creed Chronicles Russia Part ห้า ไปกันเลย อืม หลังจากที่เราผ่านด่านขบวนรถไฟสายมรณะมาได้แล้วก็มาถึงเนื้อเรื่องถัดมา เราก็จะมาถึงเมืองคาซาน น่าจะเป็นเมืองหนึ่งในรัสเซียนี่แหละนะครับ ซึ่ง เป็นที่ตั้งของ
Wait here. I need to find my friend Leon.
Brotherhood Assassin
He'll help us reach the Brotherhood in Moscow.
อ่า in Moscow
Is he an assassin like you?
อืม
No, he is neither assassin nor Templar.
มาตามหาเพื่อนที่ที่อยู่ในมอสโก
Stay hidden, stay warm, keep it safe.
แต่ว่าเป็น คล้ายๆพวกเทมพลาร์เพื่อที่จะมาหา
Why?
ข้อมูลในการ
Are you not coming back?
ช่วย อ่า
Did I not give you my word?
อนาตาเซียจากจากการถูกครอบงำ
Yes.
นะครับ
Stay out of sight and wait for my return.
ให้ให้อนาตาเซียเก็บกล่องไว้
До свидания.
เราก็ ไปตามหาเพื่อน เมืองดูเงียบดี เงียบผิดปกติ
Something's not right.
มีบางอย่างไม่ถูกต้อง
Only soldiers in the streets.
มีมีพวกทหารอยู่บนถนน อ่ะไปไหนต่ออ๋อผิดทาง เอ้า อืมโอเคกล่องพวกนี้จากการเล่นภาคที่แล้วมันก็ถูกเปิดไปแล้วนะครับ เราก็เลยบางทีเราก็เลยไม่ไม่นี่ อ่ะเราเจอสะพานนี้เราก็ต้องยิงเชือกมันทิ้งก่อนนะครับ อุ๊ย เกือบ <laughs> ทิ้งดิ่ง ทิ้งดิ่ง
Let no one break the curfew. Everyone you see is a spy for the Whites. Shoot on sight!
Why not attack now?
เจอใครให้ ยิงได้เลย
Trotsky is with us.
The Fifth Army will be there at dawn. When they're here, we'll retake the city.
อืม
For now, the Czech Legion is too strong.
At dawn?
อืม
Damn it, Leon. I didn't expect to find you in the middle of a battle.
อืม ต้องไป ตามหาใครสักอย่าง ต้องตามไอ้นี่ไปก่อนที่มันจะเข้าประตูได้ ต้องไปเอา เอาของจากมัน
I must avoid the searchlights. There are Templar snipers everywhere.
ต้องระวังหน่อย เพราะเทมพลาเนี่ยอยู่ทุกที่เลย นะครับ กด แอล สอง ค้างไว้ก็จะเป็นการหลบไฟได้ กี่กระโดดมาสักใกล้ใช่ไหม
Maybe I can find a way to deal with this light using Tesla's little toy.
ต้องหาทางที่จะหลบไฟออกไปให้ได้ อืม เก็บให้หมดไอ้พวกนี้ อืม ไฟตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าให้โดนส่อง เฮ้ย เอาหล่น <laughs> สูงเกิน อืม
Orders from Tavarish Trotsky? Bondarenko? It's far from here.
ได้มาแล้ว อ่า ต้องไปที่โบทาเลนโกเลยนะ ไอ้ที่อยู่ในตัวนี่น่าจะเป็นแผนการหรืออะไรสักอย่าง อุ้ย โอ้ อืม เจอกล่องไฟที่ไหนต้องจัดการให้หมดนะครับ ไม่งั้นถ้ามันส่องเราได้ก็เสร็จเลย สายตายาวเนาะ ขนาดไฟดับยังเห็นขนาดนี้
Where are you?
มีของให้อีก ยิงกันดื้อๆอย่างนี้เลย ได้ไม่เป็นไร อืม
Hmm. That generator seems to be linked to the light.
น่าจะต้องล่อให้มันออกมาจากไฟเพื่อจะไม่ให้คิด
Somebody there?
อืม อืม สายตายาวกัน
I need to time my run through these lights.
เจอเล่นไล่จับไฟครับ ต้องมาเอาไอ้ตัวผ่านกับระเบิดตรงนี้ อืม อืม ไม่มีอะไรให้เก็บเยอะจริง
Spy! Shoot the spy! Search the area. There might be more of them.
Time to run. Fall in the cold waters of the Olga wait.
ทันไหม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  เร็วครับพี่น้องครับทันแล้วครับ <laughs> โอ้โหสุดยอด โอ้ย ยี่สิบรอบได้ เจ้าช่วย ถึงกับ ถึงกับมึน
Товарищ, the Fifth Army is here. Bring the news to Trotsky. It's time to retake the city.
Understood.
อืม
Wait, I can't let you start your war. Not yet.
โอ้แค่เนี้ยเหรอแล้วที่วิ่งมาทำไมวะ หลบฟงหลบไฟทำไมวะ อืม อือหือ
There you are, Leon. Well protected. Maybe too well. If I take this boat, I can pull myself across the canal.
อืม อืม รอจังหวะ สุดๆ เรือเคลื่อนที่ไม่เห็น เห็นแต่ตัวเรา อืม เสียจังหวะแล้ว บุ๋ย สุดยอด ได้แล้ว <sighs> เหนื่อยเกิน
I can force the lift down if I can reach the junction box on the other side of the building.
อืม ต้องทำให้ลิฟต์ลงมาให้ได้เพื่อที่จะ เพื่อที่จะดึงไอ้ junction box ให้ลงมาสักอย่าง ไม่รู้ว่าฆ่าไอ้นี่ก่อนแล้วกัน มีของให้พี่ไหมจ๊ะ
Situation is normal. No signs of the intruder.
Just make sure you keep a lookout for anything or anyone suspicious. What is your status?
Nothing to report, sir.
ไอ้พวกนี้มันจะคอยรายงานอยู่ด้วย มันจะคอยเรียกหา
Continue your patrol.
อืม ทำไงดีวะ ทำไง เอ้า งง เอ้า ไปไม่ได้ มีมาใหม่ชุดหนึ่ง อื้อหือ วุ่นวายแท้แค่ไปอีกชั้นหนึ่งแค่เนี้ย อืม ไงต่อ อ๋อ วนเชือกไป
I trust he's in.
อืม แล้วแล้วก็มาเจอเพื่อนเราจนได้
Tavarish Trotsky.
ชื่อแปลก
Kolya, <laughs> you scared the hell out of me.
It's good to see you, my friend.
ๆ ดีใจที่ได้ เจอนายเพื่อน
Is it true? You have one of the Tsar's daughters.
ฉันเหมือนกันเลย
Yes, I am taking her to Moscow.
You didn't bring her with you?
Can you arrange our transportation?
อ่า แล้วก็ถามถึงเด็กคนนั้น ไม่ได้พามา ด้วยเหรอ
Bring the girl. I can't do this if you're in two different places.
She's under my protection.
Under my
I'm sorry, Kolya.
protection
I wish you'd have just brought the girl with you.
ก็แน่นอนโดนหักหลังตามระเบียบ
No, you're making a mistake, Leon.
I don't care about your war with the Templars, Nikolai. The workers' revolution is all that matters. And this girl is a symbol. She has to die.
โดนเพื่อนหักหลังอีกแล้ว อ่ะ ก็จบกันไปสำหรับ part part อะไรนะ part ห้าเนาะ <laughs> ยาวเกิน อ่ะ โอเคนะครับ ก็จบสำหรับ part ห้านะ อ่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ